ตื่นตา ฮาเกียโซเฟีย สิ่งมหัศจรรย์ของโลกแห่งอิสตันบูล อิสตันบูลในปัจจุบันแม้จะไม่ได้มีสถานะเป็นเมืองหลวง แต่นี่คือเมืองที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศ “ทูร์เคีย” หรือ “ตุรกี”นั่นเองค่ะ อิสตันบูลนับเป็นเมืองสำคัญหนึ่งเดียวในโลกที่มีพื้นที่ครอบคลุม 2 ทวีปคือยุโรปและเอเชีย จนได้รับฉายาอันลือลั่นว่า “อิสตันบูล เมืองสองทวีป” ด้วยความที่อิสตันบูลเป็นเมืองเก่าแก่ที่มีความเป็นมากว่า 2,000 ปี เคยเป็นเมืองหลวงของ 3 อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกในอดีต ใน 2 ศาสนาคือ คริสต์และอิสลาม ทั้งยังเป็นเมืองที่มีการผสมผสานระหว่างวิถีวัฒนธรรมยุโรปและเอเชียอย่างกลมกลืนลงตัว ทำให้พื้นที่ทางประวัติศาสตร์ของเมืองนี้ได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลกในปี ค.ศ. 1985 จากองค์การยูเนสโกค่ะ สำหรับหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวต้องห้ามพลาดสำหรับคนที่ไปเที่ยวอิสตันบูลก็คือ ฮาเกียโซเฟีย หรือ อายาโซเฟีย ในภาษาเติร์ก หรือ เซนโซเฟีย ที่สร้างขึ้นตั้งแต่ปี ค.ศ. 360 ในสมัยของจักรพรรดิคอนสแตนตินค่ะ ต่อมาในปี ค.ศ. 532 ถึง 537 ในสมัยของจักรพรรดิจัสติเนียน ได้มีการปรับปรุงครั้งสำคัญ พร้อมขยายให้ใหญ่กว่าเดิม จนกลายเป็นมหาวิหารสุดยิ่งใหญ่ของโลกในยุคนั้นค่ะ ช่วงแรกศาสนสถานแห่งนี้สร้างเป็นโบสถ์ในศาสนาคริสต์จนกระทั่งในปี ค.ศ. 1453 กรุงคอนสแตนติโนเปิลถูกตีแตกโดยสุลต่านเมเหม็ดที่ 2 พระองค์ได้เสด็จไปยังวิหารหลังนี้เพื่อทำละหมาดและโปรดให้ดัดแปลงเซนโซเฟียเป็นมัสยิดพร้อมทำการสร้างหอสวดมนต์ขึ้นมา 4 หอ รวมถึงมีการโบกปูนทับจิตรกรรมฝาผนังภาพโมเสสและเรื่องราวต่างๆในศาสนาคริสต์ซึ่งเป็นไปตามความเชื่อของศาสนาอิสลามที่ห้ามมีรูปเคารพค่ะ ในปี ค.ศ. 1923 หลังสิ้นสุดยุคอาณาจักรออตโตมัน ได้มีการสถาปนาสาธารณรัฐตุรกีขึ้น ฮาเกียโซเฟียถูกปรับเปลี่ยนสถานะอีกครั้งกลายเป็นพิพิธภัณฑ์เรื่อยมาค่ะ จนถึงปี ค.ศ. 2020 ทางการทูร์เคียได้เปลี่ยนฮาเกียโซเฟียกลับไปเป็นมัสยิดอีกครั้งจนถึงวันนี้ค่ะ ฮาเกียโซเฟียเป็นหนึ่งในงานสถาปัตยกรรมสุดยิ่งใหญ่ของยุคกลาง ที่วันนี้ยังคงบรรยากาศของความเก่าขลังอยู่เต็มเปี่ยม โดยเฉพาะโดมอันยิ่งใหญ่อลังการ มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 31 เมตร สูง 55 เมตร มีขนาดใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลก ซึ่งใช้วิธีก่อสร้างด้วยการใช้ผนังเป็นตัวรับน้ำหนักของอาคารจากเพดานลงสู่พื้นแทนการใช้เสาค้ำยันทั่วไปค่ะ นับเป็นเทคนิคการก่อสร้างที่ถือว่าล้ำหน้ามากในยุคนั้น ทำให้ฮาเกียโซเฟียได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคกลางค่ะ ทำให้บรรดาจักรพรรดิต่างๆ ต้องการสร้างศาสนสถานทรงโดมเพื่อเอาชนะ จนมีการสร้างบลูมัสหรือมัสยิดสีน้ำเงิน หรือมัสยิดสุลต่านอาเหม็ดขึ้นมาประชันตั้งโดดเด่นอยู่คนละฝั่งของจัตุรัสค่ะสำหรับการเข้าชมภายในฮาเกียโซเฟีย ผู้หญิงจะต้องสวมผ้าคลุมฮิญาบ เมื่อตีตั๋วเข้าไปเส้นทางช่วงแรก จะเป็นเส้นทางผ่านอุโมงค์เล็กๆ ก่อนจะนำออกไปยังโถงใหญ่ชั้นบนค่ะ บนนี้สามารถมองเห็นบรรยากาศภายในโดมอันยิ่งใหญ่อลังการ โดยที่ผนังมีการตกแต่งด้วยหินอ่อนสลับกับหินแกรนิต มีงานศิลปกรรมผสมผสานทั้งศาสนาคริสต์และอิสลาม นอกจากนี้ยังมีการประดับโคมไฟอันสวยงาม
บางช่วงเป็นงานประดับโมเสกทองคำอันมะลังมะเลือง
มีภาพที่เด่นๆ อาทิ ภาพพระคริสต์ ภาพนักบุญ ภาพจักรพรรดิในอดีต โดยมีภาพผู้เสนอคำวิงวอนต่อพระเจ้า หรือ ดีซิส เป็นภาพไฮไลท์สำคัญค่ะ และนี่ก็คือมนต์เสน่ห์ของฮาเกียโซเฟีย สิ่งก่อสร้างอันยิ่งใหญ่อายุเก่าแก่นับพันปี ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคกลาง ซึ่งถือเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวไฮไลท์สำคัญที่ผู้ไปเยือนอิสตันบูลไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงค่ะ